สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Union Arena Show Match อีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกหนึ่งคลิปของเรา ก็วันนี้เป็น คู่ชิงนะครับของ Shop Battle Event นะครับ ที่ร้าน Sit and Play นะ ต้องบอกเลยว่าเป็นการขโมยคลิปมาพากย์ให้ดูกันเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เป็นฟาบาวเจอกับทางฝั่งของมาคอสสีเหลืองนะครับเชอริลนั่นเองนะ gameplay จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำดีๆนะครับอย่างร้าน Sit and Play ใครที่กำลังอยากเริ่มเล่นการ์ดเกมนะครับแล้วยังไม่มีร้านเล่นนะครับให้มาที่ร้าน Sit and Play ได้เลยครับผม นอกจากนี้เนี่ยยังมีsupply ต่างๆเกี่ยวกับการ์ดเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น sleeve deck box หรือว่าจะเป็นแฟ้มสะสมการ์ดนะครับทางร้าน Sit and Play เนี่ยมีจำหน่ายให้ครับ หรือใครยังไม่สะดวกมานะครับผมก็สามารถเข้าไปที่ Shopee นะครับพิมพ์คำว่า Sit and Play แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยเอาละครับผมก็ทางฝั่งซ้ายมือของเรานะครับมาคอสสีเหลืองนะครับ deck เชอริลนะเชอริลล้วนนะครับผมกับฝั่งขวามือของเรานะเป็นฟาวบาวนะครับเป็น tier หนึ่งสุดโกงของเรานั่นเองนะเป็น deck ที่ damage เยอะมากนะครับฟาวบาวส่วนเชอริลนี่ก็ CC หนานะครับแล้วก็การ mechanic การหาของเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะมีการจั่วมี CC คอยขัดบอร์ดฝั่งตรงข้ามตลอดตลอดนะครับ อ่ะ เรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยเป็น matchup ที่อาจจะสมส่วนหรืออาจจะเบี่ยงเบนก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าทางฝั่งของเชอริลนี่เขาก็ถอดหัวตัวเองนะสั่งเอาเทคของฟาบาวที่แปะออกได้นะครับ ส่วน ทางฝั่งของฟาบาวนี่ก็มีตัวแท้งธรรมชาตินะครับ อย่างโลกิของเราสุดเก่งนะ ไม่ยอมให้เลือดง่ายๆนะครับสำหรับ deck ของฟาบาว โดย mechanic การชุบการหาของที่ค่อนข้างดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ก็ต้องมาดูนะว่าระหว่าง Crowd Control CC เนี่ย กับ damage pure ๆเนี่ยใครจะมากกว่ากันนะครับ ในเกมนี้เนี่ยก็เป็นทางฝั่งของฟาบาวเริ่มก่อนนะ ก็จ่ายหนึ่งลงโลกิมานะครับ ขอศูนย์ของเราตัวแทงสุดเก่ง เอาฮะเข้า turn ทางฝั่งของมาคอนะ จั่วหนึ่งเข้ามาแล้วครับแล้วก็จ่ายหนึ่งเป็นเชอริลศูนย์นะครับ แล้วก็เชอริลหนึ่งนะครับจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง นะแล้วก็ทิ้งเชอริลคอสามไปเลยครับ ทางฝั่งมาคอสเหลืองนี่เขามีการชุบ ตัวเชอริล มาได้ด้วยนะครับอ่ะฝั่งโนแลนครับ เปิด5นะ ตรงนี้หยิบฟอร์บาวหรือโลกิขึ้นมือนะครับ หยิบโลกิแล้วก็ทิ้งลงหลุมไปเลย ทำหลุมไว้ก่อนนะ มี quest เล็กๆนะครับของฟอร์บาว แล้วก็ลงเป็นน้องของตั้งสองจี้ไว้ฮะ ทำจี้ไว้นะ กะว่า turn หน้าดันสองตัวเลยอ่ะว่าไป อ่ะฮะทางฝั่งมาคอสลงเป็นเชอริลคอสหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงเป็นเชอริลคอสสามนะครับ ตัวข้อ3เนี่ยบอกว่าเข้าสู่สนามนะครับเช็ค top 2ใบเอาเชอริลกี่ใบก็ได้ไว้บนกองนะที่เหลือก็ไปที่ outside นะครับ ส่วนข้อ1อีกคนนึงเนี่ยบอกว่า rest ตัวเองนะครับแล้วก็ rest ตัวละครที่อยู่ front line นะจะ gen บวก1จี้นะ ครับ move phase ทางฝั่งของฟาบาวก็ดันโลกีขึ้นมาตัวแท้งสุดเก่ง อีเวนต์นี้นะครับเปิด3ครับหยิบ character 1ตัวขึ้นมือครับจากนั้นครั้งถัดไปที่ใช้พวกฟาบาวหรือโนแลนเนี่ยจะ AP -1 นะครับ เอาแต่ว่าไปทำ2ใบอย่างนี้พร้อมกันนะ คือ เวทใบนี้เนี่ยเขาจะไม่ stack ทับกันนะครับหมายถึงว่าโทษที เวทใบนี้เนี่ยจะ stack ทับกันนะครับ คือใช้2ใบมันก็จะ-2นะครับไม่ใช่ว่า อย่างเงี้ยคือใช้-2มาแล้วนะครับก็คือ ฤทธิ์เวทหมดไปแล้วนะครับแล้วจั่ว1ทิ้ง1นะครับ คนนี้จั่ว1ทิ้ง1นะครับถ้ามีโลกิครบด้วยจั่วเพิ่มอีก1นะครบ3ใบในหลุมกับบอร์ดรวมกันนะครับ จริงๆเหมือนจะหมดแล้วนะครับด้วยเวทอันนี้แต่ว่า มี misplay ไปนะครับอย่าซีเรียสขนาดนั้นนะมีผิดพลาดบ้างนะครับผม ก็ raid ไปนะ raid ฟาบาวครับ คอ5ลงมาลากโลกิคอ0นะครับลงมานอน1ตัว แล้วก็ใจ1ครับลงเป็นโนแลนครับเปิด5หยิบฟาบาวเหมือนเดิม เป็นฟาบาวไททันโหมดตัวใหญ่หยิบทิ้ง1ครับทิ้งโลกิไปเลย แล้ว2 dam ครับหน้าโล่งๆนี้ก็ต้องเจ็บไปก่อนแล้วครับ special ครับ และ raid ครับเชลิว5 raid ลงมาผมหยิบเชลิวจากในหลุม1ใบนะครับที่มี cost 4ต่ำขึ้นมือหยิบ cost 3ขึ้นไปนะ ก็ถือว่าโชคดีนะครับทางฝั่งเชริล ยิงทางฟาบาวไปได้ก่อนนะ ทำให้ไม่ต้อง ตั้งบอร์ดสู้แน่นขนาดนั้นนะครับแต่ว่า คือฟาบาวเนี่ย damage เขาเยอะมากนะครับการที่เราจะไม่ทำบอร์ดสู้นี่ก็เป็นไปได้ยากเนาะต้องหาตัวอะไรมาตายให้2 damage ตลอดนะครับกดเทคเชอริลครับนอนตัวเองแล้วก็นอนตัวละครที่ active อยู่นะครับจะ gen บวกเพิ่ม1จี้นะ หลังมี4จี้ครับตอนนี้ จ่าย1ครับเหมือนเดิมเลย เชอริลโนมของเรา keep หมดครับไม่โม่นะโห แสดงว่าของดี ครับจ่าย1 action นะครับ ต้องคิดนิดหนึ่งนะ raid เชอริลครับเข้าสู่สนามตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สั่ง1คนนะนอนไป มี Active Main นะครับ Active Main Rest ตัวเองนะครับผมแล้วก็ชี้ตัวละครหนึ่งตัวที่อยู่ในสภาพ Rest เนี่ยจะไม่ Active 1ครั้งถัดไปนะครับตรงนี้กด Final ก่อนนะครับ เล่นต่อไปให้สุด แล้วจ่าย1นะครับ raid อีก1ทีครับ ลงมานะครับเปิด3นะเปิด3นะครับผมแล้วก็ เอากี่ใบก็ได้นะครับไว้ top กองนะที่เหลือ outside นะ ต้องคำนวณดีๆนะครับ มันเล่นกับหลุมนะครับทางฝั่งเชอริลเนี่ย จะโม่มั่วไม่ได้นะครับ โอ้ทางนี้โอ้ไม่มู่เลยฮะเก็บหมดนะ แล้วกดเมนครับเรสตัวเองตัวหนึ่งครับ เอาละตรงนี้เล่นต่อแน่นอน แล้วกดเมนครับนอนครับสั่งหนึ่งตัวที่นอนอยู่เป็นนอนหนักนะครับ โลกิตัวนั้นก็จะนอนไปหนึ่งที โอ้โหเรา final ต่อครับไปต่อเรายังไม่หยุดนะ อยากได้บอร์ดมากกว่านี้นะครับ ใจหนึ่งนะครับลงเชอริลคนนี้นะครับถอดหัว raid หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ raid ตัวอื่นนะครับที่ไม่ให้ รหัสของใบนั้นเองลงบนตัวละครที่เราถอดออกนะก็ raid ไปเลย นะฮะ เปิด3แล้วเลือกโม่ครับโม่ทิ้งไว้ครับข้อหนึ่ง มันจะลำเยอะนิดนึงนะครับทางฝั่งเชอริลเพราะว่า quest เขาหลายท่านะครับหลายท่าหลายหน้า แล้วก็ลงเป็นเชอริล3อีกทีหนึ่ง โม่ไปครับ ในที่สุดจะได้ตีแล้วนะครับ เชอริล กดเทคครับ นอนตัวหนึ่งไม่เอา damage ไม่เอา damage นะครับเลือกเป็นจั่วไปก่อนนะเหมือนมือจะหมดละอ่ะลาตีครับปล่อยเข้าแน่นอนเป็น โนเลนวอลเลนเบิร์กของเรานั่นเอง ใบเมื่อกี้นี่ใบใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าไปอยู่ในเลือดก็ไม่ช่วยอะไรละ เป็นความน่าเศร้านะครับของทางฝั่งโนแลนไป เกมส่วนตรงนี้นี่จะสวนได้แรงขนาดไหนนะเบาๆอย่างที่บอกไปครับเป็น deck ที่มี damage เยอะมากนะ แล้วลงโนแลนครับตัวหนึ่งทิ้งหนึ่งโลกีครบจั่วเพิ่มอีกหนึ่งฮะ ครบแน่นอนอยู่แล้วนะโลกิมีเป็นหมื่นล้านใบใน deck ไม่ถึงนะไม่ถึง12ใบนะเต็มที่อ่ะจ่ายหนึ่ง special ครับใช้ได้ต่อเมื่อมีโนแลนหรือว่าฟาบาวอยู่ครับยิง 5,000 แล้วก็มีเทคต่อนะครับจริงๆก็คือถ้าสั่งทำลาย character ของเรา1ใบเนี่ยจะชี้ front line ขออภัยชี้ energy line ฝ่ายตรงข้าม1ตัวจะ move ไม่ได้ครับ อ่ะแล้ว raid ฟาบาว Titan Mode มาครับชี้1คนนะครับเมื่อเข้าสนามนะชี้1คนห้ามตีห้ามบล็อกนะครับแล้วก็ตัวเองมี2 damage นะ ตีบอร์ดครับออก2 damage ออก2 damage นะ จะให้เลือดหรือให้บอร์ดครับ2 dam แรกก็โดนไปแล้วโดนสั่งห้ามบล็อกห้ามตีโอ้แล้วก็ ยอมเสียบอร์ดนะครับเพราะว่าเลือดถ้าเลือด3เนี่ยค่อนข้างจะสู้ด้วยยากแล้วครับถ้าเจอฟอร์เบล ฮะ move phase ครับ เชอริลขึ้นไปสังเวยอีกหนึ่งคนแล้วเข้าสู่สนามครับคนนี้ ถอดหัว raid ครับตัวหนึ่ง raid หนึ่งตัวที่ ไม่ล็อกไม่ซ้ำรหัสนะครับเชอริลคนนี้เข้าสู่สนามตัวหนึ่งครับแล้วก็สั่งนอนหนึ่งคน เอานะ ก็ต้อง CC ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ กด main ต่อเลยครับผมนอนไม่ลุกไปฟาบาวของเรา โอ้โหเอาฮะเหมือนเดิมเลย เข้าสู่สนามครับถอดหัว raid นะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ raid ห้ามซ้ำรหัสนะครับ คือแน่นอนครับว่ามันต้องเป็นห้ามซ้ำรหัสอยู่แล้วอ่ะคนนี้เข้าสู่สนามครับหยิบคอสี่ต่ำที่เป็นเชอริลขึ้นมือหนึ่งที กด main วนไปวนมานะครับโอ้โหบรรยายเทคไม่หมดเลย <laughs> คือมันค่อนข้างจะลำเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเล่นกัน late game late game ทางฝั่งของเชอริลเขาจะแรงมากนะในแต่ละ action ที่ทำ เอาครับหนึ่ง action สุดท้ายครับ ลงเป็นอิมแคนไปนะแหม เผื่อว่ามีฟาวบาวอีกหนึ่งคนนะครับอ่ะคนนี้นะครับถ้ามี เชอริลในหลุม ที่ติด raid เนี่ย3ใบจะมี Impact แล้วก็บวก 1,000 ด้วยนะครับ ก็ถ้ามัน Impact ตีเข้าไปครับแล้วก็เอา 2,500 ตีไปก็ โทษที 3,000 ตีไปก็ให้เป็น โลกิ ตัวแท้งสุดตึงของเรานั่นเอง เอาครับ คือเหมือนจะดูเสียเปรียบนะครับทางฝั่งฟาบาวเนี่ยแต่ว่าความเป็นจริงแล้ว ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นเลยครับเอาสเปรย์อีกแล้วครับไปอีกแล้วเชอริลโนม ลงหลุมอีกแล้ว แล้ว final ครับ โอ้โหสอง final ครับสอง final หนึ่ง turn เอาล่ะ damage สูงมาก turn นี้ โดน damage เยอะมาก จ่ายสองครับ เป็นโนแลน หยิบทางฝั่งของ โลกิสองตัวนะครับ ลงมานอนได้นะ มาเลยหุ่นกระป๋องของฉัน อีกหนึ่งครับ raid เป็นโนแลนครับมาเหมือนเดิมครับสั่งห้ามตีห้ามบล็อกครับผม แล้วชี้ใครดี ให้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ดีนะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ดีนะ คือจะบอกว่าไม่ผิดนะครับที่ก็จะไปชี้ตัวเล็กนะเพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยมันสามารถถอดหัวหนีได้นะครับเทคมันก็จะหายไปนะถ้าถอดหัวไป แต่ตรงนี้2 dam ครับ ขอปล่อยเข้าเลือดครับไม่บล็อกแล้วนะ เป็น raid กับ active ครับเอาละ active ให้เชริลข้อ0ไปฮะ เอาให้ข้อ3ครับอ่ะแล้ว raid ใส่ข้อ0เหมือนเดิมครับหยิบข้อ4ต่ำเชริลขึ้นมือ โอ้โห เรียกว่าเลือดนี่ค่อนข้างจะ ช่วยไปได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่า Titan Mode 2ตัว แย่อยู่นะตอนนี้ สั่งห้ามตีห้ามบล็อกไปด้วยครับ จะสวนกลับ ใน turn นี้ได้หรือเปล่า ถ้าไอ Titan Mode 2ตัวมันตาย turn นี้แล้วก็ หาครับแล้วเข้ามาเหมือนเดิมครับโดนจับนอนอีกแล้ว จับนอนตัวหนึ่งจับนอนตัวหนึ่ง กด main ครับห้ามลุกอีกแล้วครับผมเม แล้วก็กด main จากด้านหลังครับ rest ตัวเองจ่าย1นะครับถอดหัว rage ปึ๊บ ตัวหนึ่งใบ แล้วก็ rage นะครับคือตัวข้อ3เนี่ยเทคเขาคือactive main rest ตัวเองนะครับแล้วก็จ่ายเพิ่ม1แล้วก็ทำเทคเมื่อเข้าสนามอีกรอบหนึ่งนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ rage ข้อ4เปิด3มู่กี่ใบก็ได้นะครับ ที่เหลือก็ไว้ข้างบนเหมือนเดิม ข้อ4คนนี้นี่เป็นตัวทำเกมชั้นยอดนะครับของฝั่งเชอริล ทั้งเลียงทั้งจั่วได้นะครับ1 action ครับฟาบาว Titan Mode ตัวนั้นยังยืนอยู่ มันยังไม่ออกไปไหนยังยืนอยู่ตรงนั้น คิดหนักเลยครับ เลือกที่จะ final นะครับผม แล้วก็จ่าย1ครับสเปรย์ออกไปครับอ๋อมันได้ออกอยู่แล้วนะตัวนี้ แต่จะเอาสุดขนาดไหนนะครับกด main ครับจ่าย1ถอดหัว rage 1ตัวที่มันไม่ใช่ซ้ำกับเลขการ์ดนะครับตัวนี้และ rage เป็นเชอริล6นะผมเข้าสนามครับยิง 3,000 ครับแต่ว่าถ้าหลุมถึง3ใบนะครับมันจะยิงเป็น 4,000 แทนนะตอนนี้มีหลุมที่เป็นเชอริล cost 4ต่ำ5ใบละเป็น2 dam แล้วก็บวก500นะครับ 5,000 2 dam แล้วก็ 5,000 Impact วิ โอ้โหมันเพิ่งออกไปเมื่อกี้มันกลับมาอีกแล้วถามจริง มันกลับมาอีกแล้วโอ้โห แม่ ช่วยชีวิตนะครับ กันได้อีก1 2 damage เลยโอ้โห เพราะว่า สั่งนอนตัว 5,000 Impact นะครับสั่งห้ามตีห้ามบล็อกตัว 5,000 Impact นะครับแล้วก็ตัว 4,000 ตีไม่เข้านะครับเพราะว่าติด ลูกพี่ Titan Mode เรา ค่อนข้างจะ งานช้างอยู่นะ อ่ะโนแลนครับใบใช้ของเราตัวหนึ่งทิ้งหนึ่ง แล้วก็แจงหนึ่งครับผมมาอีกแล้วครับ Titan Mode ตัวที่4โดนเชอริลโดนจับนอนเชอริลคอส6ไปนะครับแล้วก็2 dam ตีตรงนี้ จะต้องบล็อกหรือปล่อยดี ก็ ถ้าปล่อยก็ต้องปล่อยตรงนี้แล้วก็บล็อก2ตัวนะครับ ซึ่งบอร์ดหาย2ตัวตีไม่ได้ทีนึงก็ ขอเข้าเลือดดีกว่า เป็น rage กับ active นะครับชี้ active ไปทีนึงตีไม่เข้าครับก็ผ่าน turn ไปตามระเบียบนะครับ โอ้แต่ว่า เลือดเริ่มทิ้งแล้วนะครับ บอร์ดนี่ แน่นตามกันก็จริงแต่ว่าเขามีแต่ ลูกพี่ไททันยืน3ตัวเลยครับผม จะผ่านไปได้ยังไงนะครับ จ่ายหนึ่งครับสเปรย์ออกไปก่อนครับตัวใหญ่นัก เริ่มเช็คแล้วว่าเอ๊ะใน deck เหลืออะไรบ้างนะ ก็ต้องอยากพลิกสถานการณ์นะครับเพราะว่า <laughs> พูดตรงๆเลยคือเสียเปรียบมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับทางฝั่งของเชอริล คือจะบอกว่าเสียเปรียบก็ไม่ได้ครับเพราะว่า เขาก็ไม่ได้เสียเปรียบแบบขนาดนั้นนะด้วยความที่ว่าฟาวบาว damage มันเยอะมากจริงๆนะก็ตามสภาพครับ จะสวนยังไง จ่ายหนึ่งตรงนี้นะครับ จะกด main แล้วโดดหนีเลยหรือเปล่ากด main ครับโดดหนีไหมฮะ จั่วหนึ่งครับผม เชื่อมันใน top deck top deck ให้เชอริลมาจับนอนหนึ่งทีครับ เหมือนจะมีอยู่ในมือแล้วนะตัวนี้ไม่น่าใช่อ่ะจับนอนแล้วก็กด main นอน active ครับ หนึ่ง action สุดท้ายสเปรย์ออกตรงนี้ก็คือร้องห่มร้องไห้ฟาวบาวเรา เฮ้แต่เหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่า กด main ก่อนครับตรงนี้หาก่อนมีอะไรไหมไม่มีหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว คืออันนี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็นั่งดูพร้อมๆกับทุกๆคนเหมือนกันนะว่าเหมือนจะสเปรย์ไป4ใบแล้ว <laughs> น่าจะไม่มีแล้ว แล้วก็ลงอิมแคนไว้นะครับยอมเสีย ตัวใหญ่ไปเลยนะครับอ่ะ 5,000 Impact ครับผม เปิดมาเป็น Active เอ้าโอ้โหมา Active 1ทีแต่ว่า โดน trigger ไปนะครับบวก 3,000 Active นะครับแล้วก็จะ เข้าสู่ turn จะเป็น Refresh Phase ทำให้กลับมา Active 1ทีนะครับ Extra Draw ไปนะครับทางฝั่งฟาเบล ก็กลายเป็น2 damage 1 Impact ได้นะครับ แต่จะทำหรือเปล่า ไอ้เจ้า Titan Mode เนี่ยมันมีเทคนะครับ คือถ้ามันทำลายฝั่งตัวเอง1คนเนี่ยมันจะบวก500แล้วก็มี1 Impact นะ ตัวมันยืน 4,500 นะครับ แล้วก็จ่าย1ครับมาฟาเบล5 ลงมาลากโลกิคอสศูนย์ลงมานอนหนึ่งคนนะครับ มาเลยแทงธรรมชาติ เอาครับแล้วกดเทคเลยครับผม2 damage 1 impact ฮะ ตรงนี้ขอบอร์ดก่อนครับผม2 dam 1 im ตรงนี้จะต้องปล่อยเพื่อเป็นไม่มีอะไรครับโอ้โหแล้วก็ลูกพี่ฟาวบาวเราเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับ damage เยอะจริงๆครับ deck นี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก่อนจากลากันไปนะครับรีซีโร่นะครับจะออกแล้วนะครับของยังเหลือสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับผมใครที่ยังไม่มีเนี่ยสามารถจับจองได้ที่เพจ Racsoon เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ